เมื่อกี้ได้พูดไปถึงไอ้คำว่า ไอ้ร้านของพี่เนี่ยมันเป็นงานศิลปะของพี่ ก็อยากจะยกตัวอย่างให้ ตอนเมื่อ30 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ย brown sugar ที่หลังสวนยังไม่ปิดนะ ตอนนั้นก็ ไอ้ความคลั่งไคล้ใน dance music ดิสโก้หรืออะไรพวกนี้มันเข้า มาถาโถม สังคมคนรุ่นใหม่ ก็มีความกระสันที่อยากเปิด คลับเต้นรำดีๆสักที่หนึ่งที่บรรยากาศมัน น่าจะได้อันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับ brown sugar นะครับ เปิดร้านใหม่ brown sugar เก่าแล้วยังไม่ปิดเลย ก็เปิดร้านไปเปิดร้านใหม่ที่ RCA เป็นร้านแรกที่ RCA เลยชื่อว่า คูแตงโก้ ตอนนั้น สั่งวงมาจาก ต่างประเทศ ได้วงดีๆมาหลายวงเหมือนกันได้เจบูรานีเนี่ยเป็นวงมาจาก
ได้คุย
<laughs> เขากำลังถ่ายอยู่เดินไปเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
ผมชอบให้มันสบาย
ก็เราพอออกมาเรื่อยมันหลุดไปเฉยๆก็ วงจาบูรานีเป็นวงแรกแล้วก็ ไอ้แซมเนี่ยเป็นคนหาวงดนตรีให้พี่ไอ้แซมเนี่ยคือสามีของคุณตุ๊กยานีจงวิสุขใช่ไหม นั่นแหละมีสามีชื่อคุณแซม แซมมันก็เป็นคนหาวงต่างๆมาป้อนที่ร้านแล้วก็วงจาบูรานีเนี่ย สร้างความ ฟ้าผ่าให้เกิดในวงการ ดนตรี dance music สมัยนั้นได้คนเอียด เอียด แล้วก็ เป็นวงเข้ามาเต้นรำกัน มีดีเจเปิดเพลงอะไร ก็สนุกดี ตอนนั้น ทำไปก็เกิดปัญหา ดอลลาร์ สั่งวงจากต่างประเทศเนี่ยเคยจ้าง เดือน 300,000 แม่งกลับ แก้สัญญาดอลลาร์มันต่างกันไปตั้งเท่าหนึ่งเราก็จะจ้างตั้ง 600,000 เงี้ยมันก็ จบ ก็ถือว่า จบไปตั้งแต่ตอน ร้านก็ต้องปิดไป ก็กลับมาอยู่ที่เดิมที่หลังสวนเหมือนเดิม เพราะตอนนั้นเปิดคูแทงโก้ก็ หลังสวนก็ยังมีอยู่ หลังสวนก็ยังมีอยู่ ต่อมาอีกตั้งหลายปี จน หลังสุดก็ ทางเจ้าของบ้าน เขา มีความปรารถนาที่จะขาย เพราะเช่าต่อนี่ตอนนั้นจากเช่าเดือนละ 15,000 นะ จนเดือนสุดท้ายเนี่ย เป็นประมาณแสนต่อเดือน รู้สึกว่า แสนหนึ่งก็ ทางเจ้าของบ้านก็ ขอให้ซื้อเลย ขาย30 ล้าน ผมก็เอาไปคิดดูมันจะซื้อเลยดีเปล่ามันก็ ถนนก็ได้ข่าวว่าจะต้องมีการตัดสร้างสะพานที่จอดรถก็จะลำบาก ก็เลยตัดสินใจว่า ถ้างั้นหยุดเลยดีกว่าหาที่ใหม่ ก็ประกาศหยุดไป เลยเพราะว่า แสนกว่าก็เริ่มไม่คุ้มละเริ่มเยอะเยอะเกินละเนื้อที่ก็เล็ก แล้วก็ ตอนนั้นก็หาทำเลอยู่ประมาณปีหนึ่งครับ ก็มาได้ที่ใหม่แถว เป็น brown sugar ใหม่นะ ที่ ถนนพระสุเมรุ อันนั้นความรู้สึกแรกที่พี่ไปเจอเนี่ยไอ้การที่จะอ้างอิง brown sugar เก่าเนี่ยมันก็เหมือนกับก็อย่างที่พี่ว่าพอมันเป็น installation พอมันมาอยู่ที่ใหม่ สถานที่ใหญ่โอโถงยาวลึกขนาดนั้นเนี่ย ไอ้ความเป็นผับเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันไอ้ความเป็นผับของพี่มันรู้สึกมันจะต้อง เหมือน อะไรชุลมุนหน่อยแล้วก็ แต่ที่หลังสวนไอ้ที่ พระสุเมรุนั่นค่อนข้างที่จะเป็น music hall มากกว่า เข้าไปเป็นโถงยาวๆแล้วก็เป็นโถงดนตรีแล้วก็มีระเบียงริมน้ำอะไรกันเป็น ความรู้สึกมันไม่ค่อยเหมือนผับมันเหมือน music hall คนไปฟังเพลง มีอีเวนต์เพลงที่จัดมา ก็ประสบความสำเร็จไปหลายอันเหมือนกัน อันนั้นก็คืออันที่สอง นะครับ แล้วหลังจากที่เจอภาวะ โควิด ที่ร้านเรา จะต้องปิดลง แต่เจ้าของร้านเจ้าของบ้านที่ให้เราเช่าเนี่ยเขาไม่ยอมปิด หมายความว่า เขาคิดค่าเช่า เขายังคิดร้านเราปิดเนี่ยเขายังคิดค่าเช่าอยู่ซึ่งเราขอเขา ผ่อนปลนมาเขาก็ ลดลงมาได้เล็กน้อยแต่เราก็ เมื่อประกอบกับมองอนาคตว่า ทางรถไฟมันจะวิ่งมาอีกแล้วมันจะขุดตรงนั้นอีก5 ปีเนี่ย เราจะเกิดปัญหาที่ การนำพาสู่โครงการเนี่ยมันจะ มีปัญหาแน่ ที่จอดรถไม่มีแน่ ก็เลย สองอย่างกับเรื่องโควิด ก็เลยจำเป็นที่ต้องหยุดร้านไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย หยุดร้านไปประมาณ2 ปีครับ ก็ในระหว่างหยุดก็พยายาม หาที่ ใหม่ ก็พยายามที่จะ หาที่ ย่านในย่านเพราะว่าอย่างร้านที่พระสุเมรุเนี่ย ที่เรามีปัญหาอีกอันนึงคือเราอยู่นอกโคจรของคนที่จะมาเที่ยวคนที่จะมากินข้าวอะไรเงี้ยมันอยู่ นอกวงมาหน่อย พี่ก็เลยคิดว่า ถ้าจะมาเปิดที่ใหม่เนี่ย มันควรจะอยู่ในที่ซึ่งอยู่ในวงจรของคนที่จะมาแทนที่เราจะให้คนออกไปหาเรา เราควรจะมาหาคน แล้วก็ทำให้เราอยู่ๆเราก็ได้ร้านนี้มาโดยที่พี่ก็เปิด หาเว็บไซต์ที่เขาให้เช่าตอนที่เขาให้เช่าเนี่ย เขาสภาพเนี่ยแบบ ไม่ได้รับปรับปรุงเลยแบบเคละจนถึงชั้น3เนี่ย ได้ rooftop ด้วยนะ rooftop เนี่ยพี่คิดว่าปลายปีจะเปิดสวยมากเลยบรรยากาศดีอะไรเงี้ย มี rooftop ด้วยมีนี่ด้วยมีนี่ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เรา โครงสร้างมันไม่ค่อยแข็งแรง เราก็คิดว่าถ้ามาอยู่เนี่ยถ้าเกิดคนเยอะขึ้นมา อะไรขึ้นมาเนี่ย อุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยคง สยองแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เสียเวลาไปประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย ทำโครงสร้างใหม่นะ ที่เห็นเนี่ยโครงเหล็กใหม่นั้นเลยนะครับ ให้วิศวะคำนวณ รายการคำนวณประมาณ50หน้า แบบวิศวกรที่ระดับทำโครงสร้างใหม่เนี่ยประมาณ4 เดือน5 เดือน ก็ได้ออกมา ที่เปิดมา3 เดือนนี่ถือว่า เป็นผลที่พอใจ นึกต่อ <laughs> เราเจอกันคลิปหน้าครับโย่